ตื่นเช้ามาวันนี้ไปเจอฟีดข่าวหนึ่งนะคือรู้สึก สงสารนะ มี สาวท่านหนึ่งในเนื้อข่าวเนาะว่าเธอตกงานนะคะแล้วทีนี้ก็มีเพื่อนที่เป็นสาวประเภท2อันนี้ป้าแก้วไม่ได้ว่าสาวประเภท2เป็นคนไม่ดีนะคะ ขอพูดถึงในกรณีนี้ก็คือเพื่อนที่เป็นสาวประเภท2ก็มาชักชวนบอกว่าเอาอย่างนี้สิ แกก็ให้เงินฉันมา 5-6 หมื่น 7 หมื่นเพื่อที่ฉันจะ ไปเดินเรื่องให้แกไปทำงานนวดที่ ดูไบนะเสร็จแล้วก็ทีนี้ เธอก็โอเคเธอก็ไปพอไปถึงแล้วเธอก็โทรมาบอกญาติพี่น้องนะคะบอกว่า โดนหลอกไปเพราะว่าพอไปถึงแล้วเขาให้ ไปทำงานสายตรงเลยนะคะไม่ได้ไปนวด แล้วทีนี้ด้วยความที่เธอเป็นคนอ้วนนะคะเธอบอกแบบนี้เธอค่อนข้างที่จะอวบแล้วก็เลยโดนส่งไปที่ รับลูกค้าเกรดต่ำนะคะ พวกอินเดียพวกอะไรแบบนี้ก็ถ้าไม่ยอมก็จะโดน ทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็ ต่างๆสารพัด เธอ ครั้งสุดท้ายนะคะเธอโทรไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนจากนั้นก็ติดต่อเธอไม่ได้อีกเลยแล้วก็พบว่า เธอได้เสียชีวิตลง ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบแต่มีรอยฟกช้ำดำเขียวทั่วร่างกายนะคะซึ่งถามว่าเอาผิดอะไรกับใครได้ไหมเรื่องก็คงเงียบไปเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะ เธอบอกว่า เพื่อนของเธอที่คุยกันตลอดกับเธอนะคะ บอกว่าเธอเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าใครไม่ยอมก็จะถูก แบบเนี้ยนะคะทำร้าย แบบเนี้ยแล้วก็บางคนก็จะ โยนลงน้ำโยนลงตึก ตามที่เราเห็นข่าวมานะคะแล้วก็ ไม่ได้ออกข่าวอะไรเลยนะคะก็รู้จาก <coughs> สาวไทยด้วยกันที่อยู่ในดูไบที่คอยส่งข่าวคอยอัปเดตข้อมูลอัปเดตข่าวแต่อัปเดตอะไรก็มากก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าดูเหมือนว่า เรื่องแบบนี้มันจะปิดกันนะคะ ในตลาดมืดในวงการอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของน้องท่านนี้ด้วยนะคะซึ่งป้าแก้วเห็นแล้วแม่ของน้องท่านนี้ น่าสงสารมากนะคะกรีดร้องคือเสียใจนะคะลูกไปได้ไม่นานก็มาเป็นแบบนี้แถมลูกโดนหลอกไปด้วยนะคะเธอบอกว่าตอนนี้ <coughs> เธอต้องการที่จะ อยากได้ร่างของลูกสาวกลับมาที่เมืองไทยแต่ ป้าแก้วเห็นแล้วคือการที่จะนำร่างมา กลับมาที่ประเทศไทยมัน ค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะ คือถ้าจะเผาแล้วเอาแค่เถ้ากระดูกมามันก็อาจจะเป็นไปได้ติดต่อสถานทูตหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือทางครอบครัวก็ระดมทุนนะคะ ขอความช่วยเหลือจาก คนไทยด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าในกรณีอย่างเงี้ยมันทำอะไรมากไม่ได้เนาะยังไงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอเตือนใครที่จะ ต้องการที่จะไป ทำงานในลักษณะแบบนี้คุณต้องสืบให้แน่ใจต้องดูให้แน่ใจขอให้ไปอย่างถูกต้องดีกว่านะคะเพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียกับชีวิตของเราเลยนะคะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้มาบูลลี่หรืออะไรนะคะคือใครไปได้ดีป้าแก้วก็ยินดีด้วยนะคะแต่ก็ไม่อยากให้เกิดกรณีนี้ขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็คิดว่ากรณีนี้ก็คงจะไม่ใช่ รายสุดท้ายแน่นอนก็คงจะมีเรื่องราวแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ